โศกนาฏกรรมครั้งนี้เรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าเหตุจูงใจคืออะไร แต่การที่จะให้ร้านแฟสแบร์กลับมาเปิดได้อีกครั้ง จะเป็นอะไรที่ท้าทายมากกับข่าวลือเรื่องผีสิง อ่าเออเออโอ้ขอโทษครับหัวหน้าวันนี้มาสาย
โอ้ย โอ้ย
อ๋อ
โอ้โอ้เรือนี่เองโอ้เมื่อวานอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
กลับไปตรงไหนอ่ะยังไม่ทันเช้าเลยกลับซะแล้ว
ก็ผมขออนุญาตหัวหน้ากลับไปก่อนนะครับเพราะว่าเจอเรื่องประหลาดมากเลยแล้วนี่ทำไมขยะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
โอ้ก็วังนี้อ่ะปาร์ตี้อ่ะมีเดวังเกิกเด็กอ่ะโอ้วุ่งวายชิเป่งเลยอ่ะอ่ะเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อ อ๋อครับครับได้ครับโอ้ขออภัยด้วยครับวันนี้ไม่ได้เอารถมาก็เลยมาช้านะครับขออภัยด้วยครับแล้ววันนี้งานมีงานอะไรพิเศษหรือเปล่าครับหรือว่าเหมือนเดิมตามตาม
ก็ ลองดูลองดูเนี่ยเนี่ยตามทางเนี่ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อสักครู่นะครับโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วทำไมมีกล้องดูนี่เห็นหน้าผมด้วยเหรอครับเนี่ย
เอาเผื่อไว้ว่าระวังระวังข้างหลังอ่ะ
ระวังข้างหลังแล้วครับแล้วจะระวังทำไมครับเนี่ยในเมื่อผมก็อยู่คนเดียวอ่ะ
เผื่อหลับยำแล้วมีจงย่องเข้ามาข้างหลังมองกล้องแวบเดียวหังไปต่อยจงได้เลยอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าแต่ผมว่าผมผมกลัวจะขึ้นสวรรค์ก่อนจะหันนะครับเพราะผมก็เคยดูวิธีการหันไปปุ๊บอยู่ดีไปไปสวรรค์เลยครับผมเคยเห็นวิธีนี้อยู่แต่ยังไงก็ขอบคุณมากครับแล้ววันนี้เอ่อเอาหัวหน้าจะอยู่กับผมไหมฮะ
อ๋อไม่อยู่ต้องรีบกลับบ้างอ่ะ
ขอวันนึงไม่ได้เหรอครับ
ไปบริจาคเลือกสภากาชาดอ่ะช่วงนี้อ่ะ
อ๋อปกปกติผมก็บริจาคอยู่แล้วนะครับยุงมากัดผมก็บริจาคไม่ตบยุงฮะ
โอ้โห โหจิตใจงกงำ
ครับผม
โลกจะถามหาเอาอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อเหรอครับแล้วนี่ไม้ม็อบโอ้โหประทานโทษนะครับนี่ไม้ม็อบหรือว่าเอ่อโชเวลขุดดินครับเนี่ย
อ่าไม่รู้อ่าป้าสมศรีเขาอ่าเตรียมมาให้อ่ะ
ป้าสมศรีแล้วครับแล้ววันนี้ภารกิจอะไรครับ
ก็น่าน่ะเห็นตามทางเดินไหมเนี่ยคาบเต็มไปหมดเลยเนี่ยฝากถูด้วยนะ
ถูด้วยเหรอครับแล้วไม่ได้มีอะไรพิเศษใช่ไหมครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะเบื้องต้นมีถูพื้นแล้วก็เติมถังน้ำเหรอครับแล้วมีอะไรพิเศษนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
อ้อมีเมื่อกี้มีคงแม่คงหนึ่งอ่ะเขาเขาโทรมาบอกว่าอ่าลูกเขาลืมตุ๊กตาไว้อ่ะ
ตุ๊กตาเหรอครับ
ตุ๊กตาตัวตาน้อยตาน้อยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาให้แล้วกันครับเออไม่ทราบว่าลักษณะตุ๊กตาเป็นแบบไหนครับ
ตัวแบบตัวอ่าเนี่ยตัวตัวสูงประมาณไอ้สามตัวบงโต๊ะเนี่ย
อ๋อได้ครับ
เนี่ยสูงประมาณแต่มันเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาผู้หญิงอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมหาเจอแล้วผมจะรีบเก็บเก็บเข้ามากลับไว้ยังไงก็ไม่รบกวนหัวหน้าแล้วครับ
โอเคไปก่อนนะ
อ่าถ้าเกิดมีอะไรผมโทรให้อ่าโทรหาหัวหน้าเบอร์เดิมเลยใช่ไหมครับ
อ่าเบอร์เดิมเลยอย่าโทรบ่อยนักนะเมียด่า
เออได้ได้ครับยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับยังไงก็เจอเจอกันครับหัวหน้า
เจอกันเจอกัน
อ่าเจอกันครับ เดี๋ยวดูซิกล้องยังใช้งานได้เหมือนเดิมไหม อะไรกันเนี่ย ทำไมหุ่นเหลือสองตัวแล้วทำไมมีตัวเออ โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรา ถูพื้นกันแล้วกันเอ้ยบ้าเฮ้ยไม้ม็อบนี่มันแปลกจริงๆอืม โอเค เอาถูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ย เอ้ยเอ้ยอือหือ ไม้ม็อบนี่ทำมาจากสังกะสีหรือยังไงเนี่ย ถูปุ๊บดังเป้งดังเป้งเลย คราบมันจะเยอะแค่ไหนวะเนี่ย เออ ว่าวันนี้คงไม่เจออะไรเหมือนครั้งที่แล้วนะ ขอแค่เป็นแค่ฝันร้ายอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเช็คหุ่นก่อน น้ำก็ไม่มีจะเติมถังน้ำยังไงวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค รีบทำเฮ้ย เฮ้ย รีบทำแล้วรีบขอหัวหน้าลาดีกว่า เออมีจุดไหนอีกบ้างเนี่ยที่ต้องถูเฮ้ย นี่เหรอของเล่นน่ะ เออโอเค เก็บของเล่น ทำไมของเล่นเยอะไปหมดเลยอ่ะ เอหนึ่งตัว ตัวนี้ก่อน ตัวที่หนึ่ง เฮ้ย ในกล้องก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไอ้บ้าเอ้ยหุ่นหายไปหมดเลย โอเค ตัวที่หนึ่ง หาตุ๊กตาก่อนแล้วกัน ตัวที่สอง โอ้ย แค่ฝันไป เราแค่อาจจะหลอนไปเอง ตัวที่สองตัวที่สองเออต้องโทรถามหัวหน้าเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เออหัวหน้าครับ หัวหน้า
อ่า
เออตุ๊กตาเนี่ยคุณแม่เขาลืมไม่กี่ตัวเหรอครับ
เอาประมาณห้าตัวได้มั้ง
ถ้าเกิดไม่เจอเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ยเด็กก็ร้องไห้เสียใจแย่สิ
เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวผมจะหาเท่าที่หาได้นะครับหัวหน้า
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมมาช่วยหาก็ได้อะ
เอ่อได้ได้ครับผมเจอสองตัวแล้วถ้างั้นแค่นี้ครับ โอเค รีบหาก่อน ตัวที่หนึ่งเจอแล้วตัวที่สองเจอแล้ว มีให้ถูอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ไอ้ไฟฉายเป็นบ้าแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เจ้าตุ๊กตานี่ เอ๊ะ เฮ้ย ตัวที่สาม หรือตัวที่สี่วะเนี่ยไม่ได้นับเลย เอ๊ะ เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า เออเออ เออ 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 เออไอ้เจ้าเก้าอี้บ้าเอ้ย ตัวที่สาม ขาดอีกสองตัว ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย คุณน่าจะเดินมาเอง ไอ้สิ เออ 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 ตรงนู้นตรงนู้นเออ ไม่หุ่นบ้านี่มันเออ อีก เออ เออเออ เออถ้าแกไม่เดินเออ ฮัลโหล ถ้าแกไม่เดินดีๆแล้วก็ฉันจะ ตบแกแล้วนะ เออ หายไปแล้ว ไอ้เจ้าหุ่นนั่น โชคดีนะที่หุ่นนี้ ฮัลโหล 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 หาหาหาก่อน เอ้า อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เราก็กำลังดันหุ่นเจ้าตัวนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค ตัวที่สามตัวที่สี่เหลือแค่สองตัว ถูพื้นก่อนแล้วกัน เท่าที่ถูได้ละ ถูแกด้วย อืม เอ๊ะ ฮัลโหล สองตัวอยู่ไหนวะเนี่ย อะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละ เอ๊ะ ข้างล่างถือว่าเคลียร์ โอเคเจ้าตัวนี้ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีแล้ว ตุ๊กตาไม่ได้ อะไอ้ ป่าเอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เอาแล้ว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 เสียงอะไร อะ อะอะ อ้า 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 ภาพหลอนอ้า อ้า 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 โอเคโอเค โอเคอ่า เหลือสามตัวหัวหัวหน้าฮัลโหล หัวหน้า โอ้
ฮัลโหล
หัวหน้าครับหัวหน้าครับเอ่อคือผมเจอตุ๊กตาแค่สามตัวครับแต่ตัวอีกสองตัวผมหาไม่เจอหาชั้นแรกหมดแล้วครับเหลืออย่างเดียวที่ผมยังไม่ได้หาคือชั้นสองครับหัวหน้า
อ่าชั้นสองเหรอไม่น่ามีอานะโอ้ยไม่มีเด็กครึ่งไปหรอกหาหน้าเวทีดูหรือยัง
อ๋อครับปั๊บ หน้าหน้าเวทีเมื่อกี้ผมว่าไปดูมาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ไม่มีครับผมเช็คในวงกล้องวงจรปิดแล้วอะถ้างั้นผมเอาแค่สามตัวก่อนนะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้หาให้อ่ะ
โอเคครับเหลืออย่างเดียวน่าจะเหลือแค่กรอกน้ำนะครับแค่แค่นี้ครับหัวหน้า
โอเคโอเค
ได้ครับได้ครับ เฮ้ย แสงมาจากท่อเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล ผมไม่น่ามีตุ๊กตาอยู่ในนี้หรอกมั้ง ฮัลโหล เฮ้ย อ่า เออ ทางนี้มันเชื่อมกัน โอ้ย ลองหาดูอีกรอบก็ได้ ไม่มีแล้วอะ เหลือแค่กรอกน้ำเอ้ยเติมน้ำที่ไหนวะเนี่ย โอ้เอ๊ะ โอ้ แล้วจะเอาถังจากไหนวะเนี่ย อะไรวะ หาถังจากไหนอะ เฮ้ย เอาเอา ถังอยู่นี่เนี่ย เราจะเอาน้ำจากไหนวะเนี่ย อ๋อ เออเออหัวหน้าครับ เอ้าถังอยู่ข้างไหนนี่วะเออหัวหน้าครับผมจะเติมน้ำจากถังได้ที่ไหนครับ
อ่ามันมีอ่า มันมีก๊อกอยู่ตรงไอ้นั่งอ่ะห้องอาหารอ่ะมันมีก๊อกหรือเปล่า
ถ้าเกิดไม่มีพรุ่งนี้ผมซื้อน้ำมาเติมได้ไหมครับ
อ่าน้ำถังเหรอ
น้ำมันนี่แหละครับจะเผาที่นี่เลยอ่ะ
โอ้ยเอาได้ยังไงลังวะ
ผมไม่ไหวแล้วหัวหน้าผมเห็นภาพหลอนหัวหน้าบอกผมทีว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีผีสิงใช่ไหมครับ
ให้ยาหลงเหลืองอะไรเนี่ยเช็คสุขภาพบ้างอะไปหาหมอบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปเลยครับปวดหัวมากเลยแต่ ผมอาจจะหลอนไปเองก็ได้ครับ
เฮ้ยยา
ยังไงก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับถ้าเกิดว่าถังมันเติมน้ำไม่ได้ผมคงต้องเอ่อซื้อถังซื้อน้ำมาเติมต่อพรุ่งนี้
โอเค
ครับขอบคุณครับ เช็คหุ่นสิ เฮ้ย ครั้งนี้มัน โอ้พระเจ้า เอ้ย ไป ไป ไปเติม น้ำกับฉันเลยไป ไปทางนี้ ทางนี้ ไป เออนั่นแหละดี ถ้าว่าหุ่นอย่างแกเนี่ยมันต้อง ผลักแบบนี้แหละ ดีกว่าใช้ไม้ใช้มือ ไปเออ ไปลัดทางนี้เลยลัดทางนี้เลยเออ นี่แหละไป โอ้ย หุ่นโอ้โหหน้าจะผลักไหมเนี่ย โอเค โอ้ ไปโอ้ เปลี่ยวแล้ว โอ้ โอ้ โอ้เติม โอ้ โอ้ ไหนอะ อยู่ข้างนอกเหรอ ฮัลโหล ไหนวะ ฮัลโหล เติมตรงไหนอะ ไม่น่ามีแล้ว ไม่อย่างเดียวก็เติมข้างนอกแต่ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แค่นี้ทำความสะอาดแล้วเจอสามตัวก็น่าจะพอละ โอ้โห เราหลอนไปเอง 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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อ๋อ ฮัลโหล หัวหน้าครับผมไม่ไหวแล้วครับผมได้สามตัวน้ำผมไม่กรอกแล้วครับได้ไหมครับหัวหน้า โอ้ หัวหน้า หัวหน้า
ฮัลโหล
ผมผมผมโอ้ผมขอกลับก่อนนะครับหัวหน้า ผมไม่ไหวแล้ว
โวยว ไปดึกดื่นนะคงจะนอนนะ
โอ้ หัวหน้าผม ผมผมผมวันนี้ผมไม่ไหวผมผมทำภารกิจได้ได้ได้แค่นิดเดียวผมผมลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำเต็มวันนะครับ
ก็ได้อะ
โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้ยา
โอเค โอเค ภารกิจน่าจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมแอปภารกิจมาด้วยนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไป กับ The Night at Fright สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนโอ้ไปแล้วเว้ย